นายจ้างไทยทำแบบนี้กับลูกจ้างเมียนมา เห็นแล้วน้ำตาจะไหล สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ พบพ้อกันครั้งที่สามเนาะทุกคน มื้อนี้วันหยุดเนาะทุกคน อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวหน่ายออนเด้อจ้าเนาะ วันหยุดออนก็ขอทำงาน และก็ขอเฮ็ดงานแหน่เด้อจ้า พี เอฟ ซี เนาะ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเด้อจ้า ทุกคนจ๋า มื้อนี้ออนก็จะมาเว้าถึงเรื่องราวเนาะทุกคน ประเด็นที่ว่า นายจ้างไทยเนาะทุกคน หางานเนาะ หางานให้ลูกจ้างเฮ็ดเพิ่ม แต่ลูกจ้างคนนี้เป็นชาวเมียนมาก็คือพม่าเนาะ ที่ขยันเนาะทุกคน อันนี้ต้องแยกแยะให้เนาะทุกคน อ่า คนบ่ดีก็บ่ดีไป คนดีก็ดีสุดๆ แล้วก็ดุพร้อมเนาะทุกคน ขยันสุดๆ ออนบอกเลยเนาะทุกคน นายจ้างคนไทยเพิ่นก็อาจจะอยู่ใจแหล้วทุกคน เพิ่นอ่าเป็นเจ้าของสวนยางเนาะทุกคนเนาะ เป็นเจ้าของสวนยางแล้วเพิ่นให้ลูกจ้างเนาะตัดหญ้าแล้วก็เอาอ่าขี้ยางนะไปขายเลยเนาะทุกคน แล้วเอาไปขายรู้บ่ ลูกจ้างเพิ่นยื่นเอาเงินที่ขายขี้ยางมาให้นายจ้าง แต่นายจ้างกลับบอกว่า ให้ลูกจ้างเอาไปเบิดโลด นายจ้างบ่เอาเนาะ เพราะว่ารู้ว่าลูกจ้างต้องใช้เงินหลาย เพราะว่าลูกๆอยู่ทางพม่าเขากำลังร่ำเรียน และก็สิได้แบบ เป็นกำลังใจเนาะทุกคน แล้วลูกจ้างเพิ่นก็บอกว่าต้องขอบคุณนายจ้างหลายๆเนาะที่แบบว่าช่วยเหลือเพิ่นมาตลอดเนาะทุกคน โอ้โห เห็นแล้วน้ำตาสิไหล เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า
มากเลยโทน
ครับ
แปลงนี้โทนตัดหญ้าได้ไหม
ได้นี่ของสแกด้วย
ใช่ใช่ของผมผมผมซื้อไว้แล้ว
ได้มันตัดได้
ตัดเอ่อถ้าโทนตัดตัดได้เลยนะ
ได้
เหมือนผมใช้งานหนักลูกน้องใช่ไหมครับ มีสวนยางเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง ผมให้เขาตัดหญ้าแล้วกรีดแล้วก็ให้เอาเอ่อขี้ยางไปขายเองด้วยครับ มันเป็นสวนยางเล็กๆที่เขาบอกขายอะครับ แต่ว่าผมมีจุดประสงค์ที่ซื้อสวนยางนี้มาครับ
นี่ผมไปขายขี้ยางมาได้ตังค์มา
ตอนนี้ค่าขี้ยางเหรอ
ครับ
เอาโทนเก็บไว้เลยแปลงนี้โทนกรีดได้เท่าไหร่โทนเอาไปเลยเพราะว่าผมว่าโทนน่าจะต้องใช้ตังค์เยอะอยู่ใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ต้องใช้โลกก็ใช้เยอะใช่ไหม
เอองั้นก็โทนเก็บไว้แต่กรีดได้ใช่ไหมกลางคืนกรีดได้ใช่ไหม
ได้
เออกรีดได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย
ครับผมขอบคุณสแกมากๆด้วยสแกช่วยมาตลอดนะ
เออไม่เป็นไรตั้งใจทำงานแล้วกัน
ส่วนหนึ่งผมช่วยอีกส่วนหนึ่งโทนต้องช่วยตัวเองครับ และนี่ครับกำลังใจของโทน
ไหนแน่จ้า พี พี เอฟ ซี หลังจากได้รับชมรับฟังคลิปของเพิ่นกันแล้วเนาะทุกคน ทุกคนจ๋า คือเนาะส่วนหนึ่งนะทุกคนออนบอกเลยว่าบ่มีประเทศใดที่ใจดีเท่าประเทศไทยอีกแล้ว ที่ทั้งให้งานให้ชีวิตที่มีความมั่นคงให้ชีวิตที่ดีเนาะ บ่ว่าจะเป็นชีวิตของลูกจ้างแล้วก็ครอบครัวของลูกจ้างเนาะ บ่ว่าจะเป็นพม่า ลาวเนาะ โอ้โห ดีขึ้นแบบเท่าตาเห็นเลย ถ้าผู้ใดขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์แล้วอดทนกับอยู่นายจ้างจักเท่าใดปีเนาะ เพิ่นก็ให้นั่นให้นี่นะทุกคน ออนเห็นแล้วก็อืมแบบน้ำตาสิไหล ออนก็ต้องขอขอบคุณนายจ้างคนไทยหลายๆเด้อจ้าเนาะทุกคน นี่แหละทุกคนความดีเนาะ ความดีของเพิ่นบ่ได้แบ่งแยกว่าเป็นคนชนชาติใด บ่ได้แบ่งแยกว่าเป็นคนผิวดำผิวขาวหรือหยัง เพิ่นให้เกียรติแล้วก็เพิ่นบ่มีคำว่าสิเอ้ย อ่า มีข่าวอิหยังต่างๆนานา เพิ่นบ่ได้คิดแค่เพิ่นว่าอยากช่วยลูกจ้างคนนี้จริงๆเนาะทุกคน อืม เห็นแล้วก็เนาะ ออนก็มีเรื่องราวหนึ่ง อ่า เรื่องราวนี้ก็เป็นของพี่ชายของออนเองนะ ออนก็จะมานำเสนอเนาะทุกคน ทุกคนจ๋าทุกคนอ่าอ่าคันคนใดที่อ่าติดตามออนเนาะ ทุกคนก็อาจจะรู้ว่าออนมีพี่ชายเนาะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงเนาะ อ่า ก็จะได้ได้แฟนเนาะ มีแฟนอยู่จังหวัดพัทลุงก็คือมีลูกสาวสองคนเนาะทุกคน ช่วงสองสามปีที่แล้วออนก็นั่งรถไฟไปเที่ยวนำเพิ่นแหล้วทุกคนเนาะ ถ้าออนว่างๆออนก็จะไปเที่ยวกันนะ ไปหาทำคลิปไปหาแบบหาเที่ยวเพราะว่าอากาศอยู่ใต้อะมันดีสุดๆเลยเนาะ ออนจะมานำเสนอเรื่องราวนี้ของพี่ชายเนาะ พี่ชายออนก็เฮ็ดงานกับนายจ้างคนไทยสิบปีแล้วเนาะทุกคน รู้บ่ทุกคน นายจ้างคนไทยเพิ่นบอกว่าอยู่หยังรู้บ่ อันนี้พี่สะใภ้เนาะ พี่สะใภ้ออนบอกว่า ถ้าอยู่ไปโดนโดนนะ นายจ้างบอกว่าจะยกที่ดินให้ จะยกที่ดินให้ ถ้าแบบว่าถ้าอยากสร้างหลักปักฐานอยู่อ่าจังหวัดพัทลุงเนาะ เพิ่นจะยกที่ดินให้ เพิ่นจะเซ็นโฉนดให้เลย เพราะว่า อ่าคล้ายๆว่าเป็นลูกจ้างอยู่สิบกว่าปีอะนะทุกคนเข้าใจบ่อยู่ตั้งสิบกว่าปีเนาะเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเต็มที่ อ่า พี่ชายออนก็เฮ็ดงานอ่าเกี่ยวกับเทเทเทท่อเทเสาแหละทุกคนประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นเฮ็ดกับแฟนเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็เออได้แบบเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดหั้นนะเนาะเทท่อเทเสาเทอิฐแต่ก่อนน่ะคืออยู่สิบกว่าปีอะคิดเอาทุกคนนายจ้างเพิ่นรักแรงแบบเวเวลาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็เอามาแบ่งเวลาเพิ่นไปหั้นไปนี่เพิ่นก็ซื้อหั้นซื้อนี่มาฝาก แล้วปีใหม่รู้บ่ทุกคน ปีใหม่นะเพิ่นให้เงินเนาะทุกคนเพิ่นให้เป็นเงินหรือว่าบางครั้งก็ให้ไข่นำแล้วก็ให้อ่าเป็นข้าวนำเนาะทุกคน เพิ่นให้แต่ถามว่าเสียค่าอยู่บ่บ่จ้า พี่ชายออนน่ะอยู่ฟรีเนาะเพราะว่าอยู่อ่าอยู่ยามมื้อเช้ามาก็ตื่นมาเฮ็ดงานหั้นนะตื่นมาเฮ็ดงานเองโดยที่บ่ได้ว่ามีไผคุมเพราะว่าพี่สะใภ้เพิ่นก็เป็นคนไทยแม่นบ่เนาะเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นก็รอรับออเดอร์เนาะว่าเออออโลออเดอร์เสาอะอ่าจักเม็ดจักเม็ดกี่ต้นเนาะแล้วก็ท่อเท่าใดเท่าใดเนาะจักอันจักอันเนาะเพิ่นก็จะรับออเดอร์นะแบบสองผัวเมียทำงานแบบทำงานแบบขยันเนาะขยันอยู่นำเพิ่นแล้วก็มีมีลูกสาวเนาะลูกสาวก็ ใหญ่แล้วเริ่มจะโตเป็นสาวแล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็ได้แบบว่าวิ่ง เอ้า โอ้ เพิ่นเพิ่นโชว์ออนเนาะ บ่จักได้เหรียญเงิน บ่จักได้เหรียญทอง บ่จักได้ถ้วยเนาะ เพราะว่าเพิ่นวิ่งเก่งหั้นเลย เพิ่นวิ่งเก่ง เพิ่นนำพ่อเพิ่นเนาะ เพราะว่าพี่ชายออนนะเป็นคนที่แบบแล่นเก่งมากๆเนาะ ก็เลยแบบอาจจะได้นำพ่อนำมา โอ้โห แล่นนี่โตเบาสุดๆ แล่นเก่งเก่งเลยทุกคนเนาะ ออนเคยไปเอ่อออนเคยไปถ่ายอยู่ช่วงหนึ่งที่เพิ่นไปซ้อมวิ่งอยู่โรงเรียนเนาะ ออนเคยไปถ่ายช่วงนั้นนะทุกคน หั้นแหละทุกคนความใจดีเนาะ ความใจดีของเพิ่นเนาะ หรือบางครั้งว่างๆนะวันอาทิตย์เพิ่นก็พาอ่าลูกสาวของพี่ชายออนเนาะ พาไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ ไปกินหั้นไปกินนี่อิหยังประมาณนี้ ขอขอขอนำพี่สะใภ้ว่าพาไปเที่ยวเพราะว่าอ่าหลานเพิ่นน่ะก็โตเท่ากันเนาะ แบบคล้ายๆว่ารุ่นราวคราวเดียวกันก็เลยพากันไปเที่ยวเลยได้เป็นเพื่อนก็คือบ่แบ่งชนชาติอิหยังเลยเนาะ คือพี่ชายออนก็บอกว่า แบบว่าคันอยากจงคันอยากอ่าคันอยากอยู่ในนี้เนาะก็อยู่ได้เพิ่นสิเพิ่นจะยกที่ดินให้แบบจะจะยกให้แบบว่าแล้วก็เฮ็ดงานอันนั้นเพิ่นเนาะ แต่ว่าอ้ายออนน่ะบ่อยากอยู่เนาะทุกคนบ่อยากอยู่อยากไปอยู่อุบล <laughs> อยากไปอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆเมืองอะนะทุกคนเนาะ ที่จริงก็ว่าสิไปอยู่ลาวแหละแต่ว่าพี่สะใภ้บอกว่าแบบมันเฮ็ดธุรกิจอิหยังยากเนาะก็เลยแบบคันอยู่อุบลอยู่ฝั่งอ่าอยู่ฝั่งไทยอะพี่สะใภ้จะอยู่นำเนาะเพราะว่าจะให้ลูกอ่าการเรียนการหยังของลูกสาวทั้งสองให้มันดีขึ้นนะก็เลยเออตกลงกันว่าจะซื้อที่ดินเนาะนำแบบขอซื้อที่ดินนำคุณย่าน้อยนั่นแหละทุกคนขอซื้อนำเพิ่นเนาะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการซื้ออยู่แหละเพราะว่าจะไปอยู่จะพากันไปอยู่อุบลหั้นนะผู้ดีแบบเด็กๆเนาะหลานๆออนหลานๆทั้งสองคนเนาะจะได้แบบเรียนอยู่ฝั่งไทยมีอนาคตที่ดีหั้นนะทุกคน นั่นแหละเนาะความอ่าความใจดีของนายจ้างคนไทยเนาะเพิ่นก็จะมีทั้งให้มีทั้งให้หั้นให้นี่เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้พี่ชายออนก็ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะยังยังอยู่นำนายจ้างคือเก่านายจ้างเพิ่นก็ใจดีคือเก่าเนาะทุกคน อันนั้นอันนี้ก็ซื้อหั้นซื้อนี่มาให้เนาะแต่ว่าเป็นเว้าภาษาใต้เนาะทุกคนรู้บ่พี่ชายออนอยู่ใต้หลายคือสำเนียงใต้เป๊ะๆเลยนะทุกคนเทื่อหน้าถ้าออนไปออนจะพาพี่ชายมาออกคลิปนั้นเนาะเนาะเว้าภาษาใต้แบบสำเนียงใต้เลยโอ้โหเว้ากันแบบกับคนพื้นที่อะนะเออเว้าแบบม่วนดีนะทุกคนมื้อนี้อากาศดีแน่นะทุกคนเนาะแบบลมเย็นๆเหมือนฝนจะตกน่ะนะโอเคเนาะจากคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะถ้า พี พี เอฟ ซี อ่าขอขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามยอดกด Subscribe แล้วก็ยอดคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายลมเย็นแห้ง <laughs>